ทีมโฆษกรัฐบาลแถลงมติครม.เปิดข้อสั่งการเยียวยากระตุ้นเศรษฐกิจและมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจและก็สำคัญสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศมติครม.ในวันนี้นะคะมีอะไรบ้างติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับ แถลงข่าวประจำวันนี้นะครับเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งมีประเด็นหลากหลายครับเริ่มที่เรื่องของการ แต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่ง ประเภทบริหารระดับสูงนะครับทั้งหมด4ท่านด้วยกันของกระทรวงมหาดไทยดังต่อไปนี้นะครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ ไปดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงครับจากตำแหน่งเดิมก็คืออธิบดีกรมการปกครองนะครับ และให้นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรมาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการปกครองครับ ตำแหน่งต่อไปครับนายนฤชาโคสาศรีวิไล ให้ไปดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ โดยให้ร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์มาดำรงตำแหน่งแทนในตำแหน่งอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยครับทั้งนี้ทั้งนั้นที่ประชุมเห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอนะครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องของที่ประชุมมีมตินะครับในวันนี้ครับ อนุมัติให้ถอนร่างพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศ ออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรครับซึ่งที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้เสนอและก็ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีมาแล้วแล้วก็มีความเห็นต่างๆนะครับ โดยที่ประชุมเห็นว่ามีการตั้งคณะรัฐมนตรีใหม่และมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภาคสังคมที่จะต้องให้เวลาในการทำความเข้าใจกับสังคมต่อไปครับ หลังจากนี้ก็จะส่งไปยังวิปรัฐบาลเพื่อประสานงานต่อสภาผู้แทนราษฎรต่อไปครับ เรื่องต่อมาครับ เรื่องของ โครงการที่รัฐบาลได้นำเสนอนะครับก็คือการนำเสนอเรื่องของรถไฟฟ้าครับพี่น้องประชาชนครับวันที่1ตุลาคมนี้รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายดีเดย์ราคาเดียว1ตุลาคมนะครับครอบคลุมทุกสายทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลทั้งบนดินและใต้ดิน ซึ่งแน่นอนครับจะเป็นการลดค่าครองชีพโดยจะมีผู้ใช้บริการเพิ่มมากขึ้นและก็ลดปริมาณการใช้รถยนต์บนท้องถนนรวมทั้งลดค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ด้วยนะครับซึ่งโครงการดังกล่าวนี้ครับจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่1ตุลาคมนี้ครับโดยผู้ที่ใช้บัตรทั้ง2ประเภทนะครับผมใช้ความเข้าใจง่ายๆก็คือทุกวันนี้เนี่ยท่านขึ้นทางด่วนท่านใช้บัตรเครดิตที่เป็น Master Card Visa Card เนี่ยแตะและก็สามารถขึ้นได้นะครับอันนี้คือบัตรที่1ก็จะมาใช้ในโครงการต่างๆของรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายครับ บัตรที่2ที่เราเรียกกันว่าบัตรแรบบิทอันนี้เป็นบัตรเติมเงินหลายท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเราเติมเงินเข้าไปในบัตร500บ้าง 1,000 บ้างเราแตะไปมันก็จะถูกหักไปทั้ง2รูปแบบนี้นะครับจะถูกนำมาใช้ ในทุกเส้นทางเกือบ 200 สถานีในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับโดยเริ่มต้นที่จะเริ่มใช้ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ครับทั้งหมดนี้คือในส่วนของผมนะครับเรื่องต่อมาจะให้ท่านรองโบ๊ทได้อธิบายให้กับพี่น้องสื่อมวลชนต่อไปครับเชิญเลยครับรองครับ
ขอบคุณครับกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่รับ ชมรับฟังอยู่ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับผมอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ก็จะมี2เรื่องสำคัญนะครับสั้นๆนะครับมานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับเรื่องแรกนะครับสภาพัฒน์นะครับ มีการขอขยายระยะเวลาการดำเนินโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือที่รู้จักกันในนาม UN นะครับ United Nations Development Program หรือ UNDP นะครับวันนี้นะครับสภาพัฒน์นะครับเสนอครม.พิจารณา3หัวข้อหลักๆนะครับเรื่องแรกคือเป็นการเห็นชอบนะครับร่างพิธีสารเพื่อแก้ไขความตกลงความเป็นหุ้นส่วนระหว่างรัฐบาลไทยกับโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติในการดำเนินงานศูนย์นวัตกรรมระดับภูมิภาคกรุงเทพมหานครหรือ UNDP ครับผมต่อมานะครับก็มีการขออนุมัติให้ท่านเลขาสภาพัฒน์นะครับมี ลงนามในร่างพิธีสารได้พร้อมทั้งมอบหมายให้กระทรวงต่างประเทศนะครับจะทำหนังสือมอบอำนาจเต็มนะครับและเรื่องสุดท้ายที่3นะครับเป็นการขอความเห็นชอบกรอบวงเงินโครงการขอความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับ UNDP นะครับในการดำเนินศูนย์งาน RIC นะครับจำนวนทั้งสิ้น2ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ72ล้านบาทครับ สาระสำคัญนะครับสภาพัฒน์และ UNDP นะครับมีการร่วมมือดำเนินงานศูนย์ RIC มาตั้งแต่ปี 2563 นะครับภายใต้ความตกลงของศูนย์ RIC ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคม 2563 จนถึง 31 สิงหาคม 2566 โดยมีกรอบในการดำเนินการทั้งสิ้น 3 ด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านที่ 1 คือการพัฒนานวัตกรรมเชิงนโยบายระดับภูมิภาค ด้านที่ 2 เป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านนวัตกรรมเชิงนโยบายให้แก่บุคลากรของหน่วยงาน และสุดท้ายด้านที่3นะครับเป็นการชุมชนแห่งการเรียนรู้ของนวัตกรรมนะครับภายหลังที่มีข้อตกลงข้างต้นได้สิ้นสุดลงครม.จึงมีมติขอขยายระยะเวลาก่อนตกลงศูนย์ RIC อย่างต่อเนื่องรวมแล้วทั้งสิ้น 3 ครั้ง โดยครั้งล่าสุดสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมานี่เองนะครับดังนั้นนะครับต่อมานะครับทางคณะกรรมการกำกับโครงการความร่วมมือ RIC ในคราวประชุมครั้งที่ 1/68 นะครับเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ก็ได้มีการ มีมติเห็นชอบขยายระยะเวลาการดำเนินโครงการออกต่อไปอีก 31 เดือนให้ไปสิ้นสุดลงที่ 30 กันยายน 2570 นะครับพร้อมทั้งขอรับการจัดสรรงบเพิ่มเติมอีกจำนวน 2 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 72 ล้านบาทไทยนะครับ สุดท้ายนะครับ ทางสภาพัฒน์แจ้งว่านะครับการดำเนินโครงการนี้ทั้งหมดนะครับจะก่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นในมิติของด้านการเกิดพื้นที่การเรียนรู้สำรวจทดสอบหลักการและแนวปฏิบัติการพัฒนาประเด็นนโยบายจนสามารถสังเคราะห์องค์กรความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆได้รวมทั้งเกิดการทดลองให้ใช้กระบวนการและเครื่องมือพัฒนานวัตกรรมนโยบายทางสาธารณะ และก็ทางแผนงานของหน่วยงานราชการได้ทั้งนี้นะครับจะนำองค์ความรู้ทั้งหมดและเครื่องมือทั้งหมดไปขับเคลื่อนประเด็นนโยบายสาธารณะและรองรับการพัฒนาในอนาคตครับผม เรื่องที่2นะครับจะเป็นประเด็นเพิ่มเติมจากท่านโฆษกเรื่องการแต่งตั้งนะครับจะมีอีก2ท่านนะครับเรื่องแรกนะครับจะเป็นการเสนอรายชื่อบุคคลเพื่อเข้ารับการแต่งตั้งเป็นกรรมการในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำของบุคคลสูญหายวันนี้นะครับกระทรวงยุติธรรมนะครับเสนอนายกิติสุรคำแหงเป็นกรรมการด้านสิทธิมนุษยชนนะครับเป็นในตำแหน่งที่ทดแทนนะครับขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยและเรื่องที่2นะครับการแต่งตั้งอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นการขออนุมัติต่อเวลาการดำรงตำแหน่งข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงกระทรวงคมนาคมเสนอต่อเวลาดำรงตำแหน่งนะครับของนายชยธรรมคมสอนนะครับข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งปลัดกระทรวง สำนักปลัดกระทรวงกระทรวงคมนาคมนะครับให้ดำรงตำแหน่งต่อไปเพิ่มอีก1ปีตั้งแต่1ตุลาคม2568จนถึง30กันยายน2569นี้ครับ ทั้งสองเรื่องครับผม
เรื่องต่อไปนะครับเชิญท่านรองศศิการวัฒนจันทร์ครับเชิญเลยครับ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะคะแล้วก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมอยู่ทุกแพลตฟอร์มทางบ้านนะคะดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้มี3เรื่องสำคัญที่จะมาแถลงกันให้ทราบนะคะเรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องของโครงการลงทะเบียนเพื่อสำรวจประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบโครงการลงทะเบียนเพื่อสำรวจประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสำรวจประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะและก็นอกจากนี้นะคะข้อ2ค่ะคณะรัฐมนตรีมีมติมอบหมายให้กระทรวงการคลังกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือสพรนะคะหารือเพื่อกำหนดระยะเวลาการดำเนินโครงการที่เหมาะสมต่อไปค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สืบเนื่องจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลได้ดำเนินการในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะซึ่งมีการใช้ข้อมูลที่ได้จากการลงทะเบียนในรูปแบบต่างๆเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนตลอดจนแสดงความประสงค์ในการเข้าร่วมโครงการค่ะไม่ว่าจะเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะคะหรือว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุซึ่งใช้การลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐผ่านสมาร์ทโฟนค่ะแต่ทั้งนี้ค่ะการดำเนินการที่ผ่านมาดังกล่าวยังไม่มีข้อมูลของประชาชนกลุ่มเปราะบางบางกลุ่มนะคะรวมไปถึงประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะทำให้ไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนหรือว่ามีข้อมูลที่ซ้ำซ้อนกันนะคะซึ่งก็ส่งผลให้ภาครัฐไม่สามารถให้ความช่วยเหลือประชาชนผ่านโครงการต่างๆของภาครัฐทั้งในปัจจุบันและอนาคตได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพค่ะคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจึงได้มีมติเห็นชอบหลักการของโครงการลงทะเบียนเพื่อสำรวจประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนในครั้งนี้ขึ้นค่ะและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะดำเนินโครงการต่อไปเพื่อให้กลุ่มดังกล่าวค่ะสามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการจากรัฐได้อย่างเท่าเทียมกับประชาชนกลุ่มอื่นๆค่ะ ซึ่งสาระสำคัญของโครงการนี้มีดังนี้ค่ะวัตถุประสงค์นะคะก็อย่างที่กล่าวไปแล้วค่ะเพื่อสำรวจประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเพื่อให้ได้ประโยชน์ในการพิจารณาดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลในระยะต่อไปค่ะส่วนช่องทางและวิธีการลงทะเบียนนะคะก็จะดำเนินการผ่านธนาคารของรัฐและช่องทางอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นธกส.ธนาคารออมสินที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตที่ทำการไปรษณีย์โดยจะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนให้ลงทะเบียนผ่านระบบที่สพร.ได้พัฒนาขึ้นค่ะ ส่วนวิธีการตรวจสอบความไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะก็จะให้สพร.ส่งเลขประจำตัวประชาชนไปตรวจสอบกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่โดยผู้มีประวัติการใช้งานข้อมูลอินเทอร์เน็ตหรือว่า Internet Data นะคะสะสมไม่เกิน500 เมกะไบต์ต่อหมายเลขโทรศัพท์ย้อนหลังในช่วงระยะเวลา 90 วันจะถือว่าเป็นผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะทั้งนี้นะคะระยะเวลาการตรวจสอบก็จะกินระยะเวลาประมาณ3สัปดาห์ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็จะทำให้รัฐบาลมีข้อมูลของประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งอาจจะเข้าไม่ถึงการดำเนินการนโยบายของรัฐที่รัฐต้องการจะช่วยเหลือประชาชนและกำหนดให้ใช้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะคะได้ ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถที่จะนำข้อมูลไปใช้ได้อย่างมีประโยชน์แล้วก็มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ สำหรับเรื่องที่2ค่ะจะเป็นเรื่องของการขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมค่ะวันนี้นะคะคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณปี 2568 ซึ่งเป็นงบกลางค่ะรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นรวมวงเงินทั้งสิ้น 342.93 ล้านบาทให้กับกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการบริหารจัดการที่ดินของประเทศค่ะและการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน 1:4,000 หรือว่า One Map นะคะจำนวน 2 โครงการดังนี้ค่ะโครงการแรกค่ะเป็นโครงการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศประเทศไทยมาตราส่วน 1:4,000 พื้นที่กลุ่มจังหวัดที่ 1 จำนวน 11 จังหวัดค่ะซึ่งก็จะได้แก่นนทบุรีนครปฐมอ่างทองสิงห์บุรีสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครสมุทรปราการปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาสมุทรสาครและสุพรรณบุรีค่ะวงเงินทั้งสิ้นสำหรับโครงการแรกนะคะ 312.93 ล้านบาทค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานจัดซื้อจัดจ้างนะคะอาทิเช่นงานเช่าเครื่องมือถ่ายภาพทางอากาศและสำรวจความสูงของภูมิประเทศงานซื้อเครื่องมือสำรวจข้อมูลภูมิภาคประเทศงานซื้อเครื่องมือทำแผนที่3มิติงานซื้อโดรนเพื่อการสำรวจเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ส่วนโครงการที่2ค่ะเป็นโครงการสำหรับการปรับปรุงพื้นที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน 1:4,000 หรือว่า One Map ค่ะซึ่งส่วนใหญ่นะคะงบประมาณของโครงการที่2นี้เป็นวงเงิน30ล้านบาทค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นงบดำเนินการค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเช่าที่พักค่าจ้างเหมายานพาหนะนะคะซึ่งทั้ง2โครงการก็รวมแล้ว 342.93 ล้านบาทค่ะ สำหรับเรื่องที่3ค่ะเป็นเรื่อง การผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาซึ่งได้รับการขยายระยะเวลาการดำเนินการตามมติรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวและทำงานต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะครม.มีมติ 4 เรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกค่ะมีมติเห็นชอบแนวทางการผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาซึ่งได้รับการขยายระยะเวลาตามกำหนดการตามมติของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวและสามารถทำงานต่อไปได้ค่ะเรื่องที่2ค่ะคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษสำหรับคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมา เรื่องที่3ค่ะมีมติเห็นชอบร่างประกาศของกระทรวงแรงงานเรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าวทำงานในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษสำหรับคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาค่ะและเรื่องที่4นะคะให้กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะดำเนินการตามแนวทางดังกล่าวและประชาสัมพันธ์ให้เกิดการรับรู้ความเข้าใจให้นายจ้างผู้ประกอบการแรงงานต่างด้าวและผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบข้อมูลการดำเนินการนี้อย่างทั่วถึงค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็น การกำหนดแนวทางการผ่อนผันให้กับกลุ่มคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่นายจ้างยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานไว้แล้วนะคะภายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาค่ะ ที่นายจ้างได้ยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็เป็นมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ได้รับการขยายระยะเวลาให้อยู่ในราชอาณาจักรและทำงานในราชอาณาจักรชั่วคราวได้ถึงวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ค่ะโดยที่นายจ้างจะต้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องครบถ้วนภายในวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะคะอาทิก็จะต้องทำอะไรบ้างค่ะเมื่อได้รับรองบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานจากประเทศต้นทางแล้วก็ให้นายจ้างยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวหากมีการดำเนินการครบถ้วนภายในระยะเวลาการดำเนินการดังกล่าวนะคะก็จะอนุญาตให้ทำงานได้ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2570 ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะเนื่องจากเกิดความขัดข้องบางประการที่ทำให้ทางการเมียนมานะคะซึ่งเป็นประเทศต้นทางค่ะไม่สามารถที่จะดำเนินการรองรับบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานที่นายจ้างยื่นไว้ได้ค่ะทำให้ขั้นตอนการยื่นคำขออนุญาตทำงานซึ่งเป็นขั้นตอนภายหลังจากการมีการรับรองบัญชีรายชื่อดังกล่าวจากประเทศต้นทางนะคะและการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอาจจะไม่สามารถดำเนินการได้ทันภายในวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะคะ ดังนั้นค่ะจึงมีความจำเป็นจะต้องผ่อนผันให้กลุ่มแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาตามบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานให้สามารถอยู่ในราชอาณาจักรและสามารถที่จะทำงานในราชอาณาจักรไทยต่อไปได้อีก 6 เดือนค่ะซึ่งก็เป็นระหว่างวันที่ 14 สิงหาคม 2568 ไปจนถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะทั้งนี้เพื่อให้นายจ้างและคนต่างด้าวไปจัดการในส่วนที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วนอันจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงานจนกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศค่ะซึ่งแนวทางดังกล่าวนะคะก็ จะมีข้อสรุปดังนี้ค่ะกลุ่มเป้าหมายค่ะเป็นคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่นายจ้างได้ยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวภายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะซึ่งขั้นตอนในการดำเนินงานนะคะก็จะมี 4 ขั้นตอนด้วยกันค่ะดิฉันขอสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะเพื่อเป็นการผ่อนผันให้กลุ่มคนต่างด้าวกลุ่มเป้าหมายอยู่ในราชอาณาจักรไทยเป็นกรณีพิเศษเพื่อทำงานเป็นระยะเวลา 6 เดือนตั้งแต่ 14 สิงหาคม 68 จนถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 ขั้นตอนที่ 1 ค่ะให้คนต่างด้าวไปดำเนินการตรวจสุขภาพกับสถานพยาบาลของรัฐหรือเอกชนและขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนโดยยกเว้นกรณีทำงานกับนายจ้างในกิจการซึ่งได้รับการยกเว้นไม่ต้องเข้าประกันสังคมที่จะต้องทำประกันสุขภาพค่ะ ขั้นตอนที่2ค่ะให้นายจ้างยื่นคำขออนุญาตแทนแรงงานคนต่างด้าวภายในวันที่ 13 ธันวาคม 2568 ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักนะคะพร้อมกับชำระเงินค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน 1,900 บาทและวางหลักประกัน 1,000 บาทต่อการจ้างคนต่างด้าว 1 คน ยกเว้นบริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศจากที่ได้รับมอบหมายจากที่ได้รับมอบอำนาจจากนายจ้างค่ะเนื่องจากได้วางเงินหลักประกัน5 ล้านบาท ไว้กับกรมการจัดหางานเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนที่3ค่ะจะให้นายทะเบียนพิจารณาคำขออนุญาตทำงานให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 13 มกราคม 2569 ค่ะและเมื่อตรวจสอบคำขอและเอกสารหลักฐานต่างๆเห็นว่าถูกต้องนะคะและครบถ้วนแล้วก็ให้สามารถอนุญาตให้คนต่างด้าวทำงานได้จนถึง 13 กุมภาพันธ์ 2570 ค่ะ และขั้นตอนที่4ค่ะก็จะเป็นขั้นตอนให้คนต่างด้าวซึ่งได้รับอนุญาตให้ทำงานไปดำเนินการขอรับการตรวจลงตราค่ะ ซึ่งสำหรับการ ดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ได้มีการเสนอ ให้ กระทรวงสาธารณสุขนะคะและสำนักการแพทย์ดำเนินการตรวจสุขภาพและประกันสุขภาพแก่คนต่างด้าวตามกลุ่มเป้าหมายค่ะรวมถึงให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองดำเนินการตรวจลงตราให้เรียบร้อยแล้วก็ถูกต้องด้วยค่ะและนั่นก็คือ3เรื่อง3วาระที่ตั้งใจจะมาแถลงในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมท่านสื่อมวลชนอีกเรื่องหนึ่งนะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพิชัยชุณหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้รายงานเรื่องของการเจรจาเรื่องของภาษีกับสหรัฐอเมริกาครับที่มีการยื่นมาบอกว่าวันที่1สิงหาคมจะต้องจบนั้น ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับโดยระบุบอกว่ายังมีเวลาอีกเนื่องจากเรื่องต่างๆที่ส่งเข้าไปไม่ว่าจะเป็นข้อเสนออาทิเรื่องของการจัดซื้อเครื่องบินโบอิ้งบ้างการลงทุนทางด้านของน้ำมันบ้างและก็การที่ให้นักลงทุนไทยไปลงทุนในต่างประเทศบ้างเนี่ยนะครับเชื่อมั่นว่าเวลาที่เหลือจะสามารถที่พิจารณาในโอกาสที่ดีของการเจรจาเรื่องของภาษีในประเทศไทยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเร่งดำเนินการให้ได้ก่อนวันที่1สิงหาคมครับทั้งหมดนี้คือการประชุมของคณะรัฐมนตรีประจำวันนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
และค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ